ร่วมกัน ในกลุ่ม ในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกัน ทำบุญร่วมกันคืออะไร คือทุก บาททุกสตางค์ที่ถวาย ก็ได้ ร่วมกันนำปัจจัยไป แก้ปัญหา ช่วยเหลือ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข หรือเสริมสร้าง สิ่งต่างๆ ซึ่งเป็น เพื่อความสุขส่วนรวมของประชาชน ซึ่ง น่าจะมีหรือน่าจะทำแก้ไขให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น หรือทำให้ชีวิต และขวัญและกำลังใจของประชาชนดีขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นแก้วสารพัดนึกที่จะ ทำให้ประเทศชาติและประชาชน มั่นคงมีความสุข ความดี ก็ถือว่าท่านได้ ร่วมแล้วก็ได้ช่วยเป็นกำลัง ให้แก่ประเทศชาติและประชาชน อันนี้ข้าพเจ้ามีความรู้สึก ปลื้ม ซาบซึ้ง แล้วก็ได้ใช้ ไปเยอะในการ โครงการต่างๆที่ช่วยเหลือ ประเทศชาติเป็นส่วนรวม ก็ขอขอบคุณและขอให้ บุญกุศลต่างๆที่ท่านได้ทำนี้ ทำให้ท่านมีความสุขความเจริญและความสบายใจ ตลอดไปครับ ได้มีความ รักและภักดีต่อ ชาติและประชาชน ของประเทศเรา ได้ สนับสนุน ความสุขส่วนรวมของประชาชน ซึ่ง น่าจะมีหรือน่าจะทำแก้ไขให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น